สรุปข้อสอบสังคมตรงจุดพร้อมสอบกับพี่โดมวันนี้น้องๆยังคงอยู่กับสาระหน้าที่พลเมืองนะแต่จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับนะกฎหมายอาญานั่นเองนะฮะโดยวันนี้นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผิดอาญาเกี่ยวกับทรัพย์นะถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปทำข้อสอบข้อนี้กันเลยนะอ่ะข้อนี้นะฮะ keyword อยู่ตรงนี้ครับน้องๆครับ keyword อยู่ตรงที่ว่าความผิดฐานยักยอกกันเองนะความผิดฐานยักยอกซึ่งเป็นหนึ่งในความผิดอาญาเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมดนะใครจำได้บ้างครับว่าความผิดอาญาเกี่ยวกับทรัพย์นั้นทั้งหมดมีอะไรบ้างบอกพี่โดมหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อยเออนะใครตอบถูกรับไปเลยนะฮะเนี่ยนะเออนะบ้านพร้อมที่ดินนะเพอร์เจอร์ไม่ใช่นะใครตอบถูกอ่ะพิมพ์เลยพิมพ์เลยเออพิมพ์คอมเมนต์มาเลยอ่านะใครตอบถูกก็เก่งมากเลยนะใครตอบไม่ถูกเนี่ยมาฟังเทคนิคจากพี่โดมกันเลยดีกว่านะครับอ่ะความผิดอาญาเกี่ยวกับทรัพย์เรามีเทคนิคการจำง่ายแบบนี้ครับลักวิ่งชิงปล้นกรรโชกรีดยักยอกฉ้อโกงลักวิ่งชิงปล้นกรรโชกรีดยักยอกฉ้อโกงอ่ะขออีกครั้งหนึ่งลักวิ่งชิงปล้นกรรโชกรีดยักยอกฉ้อโกงนะโดยในข้อสอบข้อนี้มุ่งเน้นไปที่ความผิดฐานยักยอกมาดูนะฮะรายละเอียดกันหน่อยนิดนึงครับว่าความผิดฐานยักยอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับความผิดฐานยักยอกเนี่ยนะลักษณะของความผิดฐานยักยอกคือนะผู้มีนะผู้ใดที่ครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นอยู่นะ ไฮไลท์เลยครับต้องมีการครอบครองทรัพย์อ่ะนะอยู่แล้วนะย้ำนะความผิดฐานยักยอกเนี่ยนะซึ่งทรัพย์นั้นเป็นทรัพย์ของผู้อื่นครับ อืมเป็นทรัพย์มีการครอบครองทรัพย์เนี่ยนะครับของผู้อื่นนะหรือนะทรัพย์นะที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยก็ได้นะต่อมาครับอ่าครอบครองเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการเบียดบังครับอ่า step ที่หนึ่งนะอ่าให้ดูก่อน step แรกเนี่ยนะครอบครองทรัพย์อยู่แล้วนะต่อมามีการเบียดบังนี่คือ step ที่สองนะเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเนี่ยมาเป็นของตนหรือเป็นของบุคคลที่สามโดยทุจริตนะฮะเพราะฉะนั้น step ของนะการกระทำความผิดฐานยักยอกเนี่ยให้จำง่ายๆว่าต้องเริ่มด้วยการครอบครองทรัพย์สินอยู่ก่อนแล้วนะแล้วนะฮะต่อมาเนี่ยเบียดบังเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตนหรือของคนที่สามเพราะฉะนั้นเทคนิคการจำให้น้องจำง่ายๆว่าแอบเอาอืมแอบเอแอบเอาอืมแอบเอานะอืมนะเออคือพูดง่ายๆคือแอบเอาทรัพย์ของผู้อื่นนะอ่านะมาเป็นของตัวเองหรือเป็นของบุคคลที่สามนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะนะคล้ายๆกันที่ทำให้น้องเนี่ยสับสนแล้วชอบเอามาออกข้อสอบบ่อยๆคือความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ ฉ้อโกงอ่ะคือเราอ่ะไปหลอกลวงผู้อื่นไปหลอกเขาก่อนนะเออไปหลอกเขาหลอกด้วยวิธีไหนบ้างการแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะปกปิดข้อความจริงที่ควรแจ้งให้ทราบนะเออนะซึ่งเป็นไงครับจากการหลอกดังกล่าวนั้นเนี่ยนะทำให้เราเนี่ยได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้หลอกถูกหลอกหรือบุคคลที่สามเพราะฉะนั้นระวังดีนะของฉ้อโกงเนี่ยให้น้องจำว่าหลอก แล้ว เอาอืมนะเป็นไงเออนะหลายคนอ่านแล้วแบบอืมทำไมต้องมีอะไรเกี่ยวกับเอาด้วยอะไรเงี้ยอย่าคิดลึกนะนี่เรื่องกฎหมายโอเคไหมเจอเอาหน่อยไม่ได้นะเด็กยุคนี้เนี่ยนะเพราะฟังนี้นะครับความผิดฐานยักยอกนะเราต้องครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ก่อนแล้วต่อมาเราเบียดบังเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตัวเองหรือบุคคลที่สามนะครับซึ่งจะต่างกับฉ้อโกงฉ้อโกงคือต้องไปหลอกเขาก่อนเราถึงได้ทรัพย์เนี่ยของเขามาเพราะฉะนั้นจำไม่ง่ายว่ายักยอกเป็นการแอบเอาอ่าแต่ถ้าฉ้อโกงให้จำว่าหลอกก่อนแล้วถึงค่อยเอาทรัพย์มาโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นมาทำข้อสอบกันเลยดีกว่าถ้าแยกออกแล้วนะครับข้อสอบข้อนี้ง่ายๆเลยข้อสอบถามว่านะครับความผิดฐานยักยอกอ่ะแปลว่านะฮะต้องมีการครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ก่อนแล้วอ่ะดูเร็วนะข้อไหนเนี่ยอุ๊ยหลอกหลอกแบบนี้นะหลอกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ละนะถ้าหลอกอย่างเงี้ยต้องมีลักษณะอะไรเป็นการถ้าหลอกปุ๊บเนี่ยอุ้ยเข้าข่ายฉ้อโกงมากกว่าไม่ใช่การไม่ใช่การอ่าไม่ใช่การเอ่อเรียกว่าการยักยอกแล้วเจอหลอกปุ๊บเอาออกก่อนเลยนะอุ้ยนะ เผาเอกสารอุ้ยอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่แบบเออนะเผาเอกสารเนี่ยเป็นทำละทำให้เสียทรัพย์อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะเออเจตนาทำให้คอมพิวเตอร์ของนายแดงที่ฝากไว้ไม่สามารถใช้การได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ทำให้ของพังอ่ะไม่เกี่ยวเนี่ยสองข้อนี้จึงไม่ใช่คำตอบข้อนี้จึงตอบข้อหมายเลขหนึ่งครับอ่ะ ไอ้ไหนที่เข้าข่ายของการแอบเอาเออแอบเอาใช่ไหม concept ของคือการแอบเอานะนายดำเนี่ยนะยืมรถจากนายแดงเห็นไหมว่านายดำเขามีการครอบครองอืมนะเขามีการครอบครองทรัพย์เนี่ยของนายแดงนะต่อมานายดำอ่ะนะมีการเบียดบังเอาทรัพย์อันนั้นก็คือรถยนต์เนี่ยไปขายต่อให้กับบุคคลที่สามเห็นไหมฮะว่าก็จะตรง concept เลยครอบครองทรัพย์อยู่นะและต่อมาเบียดทรัพย์เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเนี่ยเป็นของตัวเองหรือของบุคคลที่สามลักษณะแบบนี้นะรวมๆกันเรียกว่าแอบเอาพอเป็นแอบเอาปุ๊บเนี่ยนะจึงเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์คำตอบข้อนี้เลยตอบข้อหมายเลขหนึ่งจ้า อุ๊ยตอบถูกแบบนี้นะเออนะต้องมีรางวัลให้นะอ่าอยู่ตรงหน้าพี่โดมเลยนะตอบถูกอย่างนี้ต้องมีของแดงๆให้รางวัลนั่นก็คือ Cvitt วิตามินทับทิมนะไอ้ลองชิมหน่อยแล้วกันว่ารสชาติเนี่ยหวานถูกใจไหม อุ๊ยกินแล้วปากแดงเลยเห็นไหมกินแล้วปากแดงเลยอืมนะสดชื่นเลยนะอ่ะโอเคนะเห็นไหมว่าใครทำข้อสอบข้อนี้ได้เนี่ยนะถือว่าน้องๆเนี่ยมีความนะแม่นยำในการแยกระหว่างยักยอกทรัพย์กับนะความผิดฐานฉ้อโกงปรบมือให้น้องๆทุกคน
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ Cvitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมก้าว บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย Cvitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้าคนละเก้า